ตะเกียงเจ้าพายุครับกระเช้าเล็ก COL-MAX COLEMAN ของเพื่อนสมาชิกส่งมาทำระบบครับ เสร็จแล้วครับ ทดสอบระบบลมสมบูรณ์แล้วครับ ใช้งานได้ปกติ แต่ตัวพ่นไฟเรียบร้อยแล้วครับ เสียหายแล้วครับ แก้ไม่ได้แล้วครับ ต้องหามาใส่ใหม่ แต่พ่นไฟรุ่นนี้โอ้โหหายากครับ แต่ตะเกียงก็ยังใช้งานได้ปกตินะครับ ทำการล้างระบบทดสอบระบบแล้วเนี่ยครับ ตะเกียงตัวนี้เนี่ยอะไหล่ตรงรุ่นทั้งหมดเลยนะครับ เนี่ยครับพอล้างใสเลยครับ สภาพนี่ ถือว่าใช้ได้เลยครับ เห็นไหมครับ พออาบน้ำปะแป้งทำระบบ ฟื้นฟูขึ้นมาแล้วเนี่ย ตะเกียงเนี่ย โอ้ ถือว่าดูได้เลยนะครับ ไม่ธรรมดา สภาพดีเลยแหละครับ นี่แหละครับ พอล้างเสร็จ ประกอบทดสอบระบบเสร็จแล้วก็ ทดสอบจุดครับ นี่ทำคลิป การประกอบเรียบร้อยแล้วนะครับ ทดสอบระบบเรียบร้อยแล้ว คลิปต่อไปก็จะทำการจุดให้เพื่อนสมาชิกได้ชมครับ นี่ครับ ก็ทำไว้เป็นข้อมูลเป็นกรณีศึกษานะครับ แบ่งปันกัน เผื่อจะมีประโยชน์บ้างสำหรับผู้ที่ชื่นชอบตะเกียง สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณนะครับที่ติดตามคลิป จนจบ